เปิดพฤติการเอาผิดแมนและใบเตยพร้อมกลุ่มคนชุดที่สาม คดี FOREX-3D ความคืบหน้าล่าสุด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยว่า ขณะนี้พนักงานสอบสวนยังคงติดตามตรวจสอบพฤติกรรมของทั้งหมด สิบหก คน ว่าปรากฏตามที่อัยการมีคำแนะนำให้ดำเนินคดีหรือไม่ พนักงานสอบสวนจะต้องไปดูในสำนวนสอบสวนเดิมที่มีด้วย เนื่องจากในตอนนั้นไม่ใช่การสอบสวนในฐานะผู้ต้องหาต้องไปดูว่าบุคคลที่มาให้การแต่ละคนเป็นอย่างไร มีหลักฐานข้อเท็จจริงอะไรบ้าง ที่จะมาผูกมัดเพียงพอได้ตามคำแนะนำในส่วนของการแจ้งข้อหาของอัยการ เพื่อพิสูจน์ว่ามีความผิดตามนั้นจริงหรือไม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กล่าวต่ออีกว่า สำหรับความเกี่ยวพันเชื่อมโยงระหว่าง ดีเจแมน ใบเตยและ FOREX-3D เบื้องต้นมีข้อเท็จจริงอยู่ในสำเนาอยู่แล้ว แต่ต้องไปดูถึงพยานหลักฐานอื่นๆ เพื่อนำมาประกอบการพิสูจน์ว่าทั้งคู่มีความผิดหรือไม่อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนไม่สามารถดูแค่คำให้การที่เคยให้ไว้อย่างเดียว ส่วนที่จะไปดูเป็นเรื่องของการลงทุนว่ามีการชักชวนรายย่อยด้วยหรือไม่ โดยรูปแบบการลงทุนของแชร์ forex ทรี ดี แบ่งเป็นสองขา คือการที่ตัวเองลงทุนเองจะได้รับผลตอบแทนส่วนหนึ่ง ส่วนอีกขาคือกรณีที่ไปชักชวนลูกทีมให้มาลงทุน เขาจะได้รายได้จากลูกทีมเป็นเปอร์เซ็นต์กลับมาอีก ต้องไปดูพฤติกรรมสองอย่างนี้ประกอบกันเพื่อพิสูจน์ว่ามีลักษณะเป็นตัวการหรือเป็นผู้สนับสนุนให้การกระทำผิดเรื่องแชร์ดังกล่าวมันเดินหรือไม่ ทั้งนี้ข้อเท็จจริงในสำนวนยังไม่มีการระบุว่าทั้งคู่ปรากฏชื่อเป็นกรรมการบริษัทแต่อย่างใดนอกจากนี้พนักงานสอบสวนยังสามารถเรียกใบเตยและดีเจแมนเข้ามาชี้แจงหรือสอบปากคำเพิ่มเติมได้ หากเล็งเห็นว่ายังมีประเด็นที่ไม่เคลียร์ แต่ถ้าหากพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนมีนั้นเพียงพอดีแล้ว สามารถออกหมายเรียกให้ทั้งคู่มารับทราบข้อกล่าวหาเลยก็ได้ อย่างไรก็ตาม ขณะนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ได้มีการออกหมายเรียกทั้ง สิบหก คน รวมถึงดีเจแมนและใบเตยมารับทราบข้อกล่าวหา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม